ต้องช่วยกันครับนี่แหละผมก็รู้ว่าเนี่ยมี หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนแล้ว จากผู้ติดตามพรรค หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนมันพอที่ไหนหรอครับ เนี่ยมีคนบอก TikTok มีรายได้ สิบสองจุดห้า ล้านล้านน่ะ แม่งมากกว่างบประมาณแผ่นดินกูอีกอะ วันนี้ประเทศไทยก็ยังยอมมันอีกยังก้มหัวมันอีก วันนี้เพจพรรคมีคนกดติดตาม หนึ่งพันห้าร้อย คนไอ้จัดกูรู้แล้วถ้าเกิดเป็นนี่แพ้ ไม่ต้องสู้เลยนะเนี่ยถ้ายอดคนติดตามพรรคไม่ขึ้น ยอดเงินบริจาคไม่มา เห็นชัดๆอยู่แล้วว่าแม่งแพ้ คุณไม่เห็นแล้วว่าประเทศเราเนี่ย มันกำลังจะย่อยยับขนาดไหนมันใกล้ล้มละลายมันจะล้มสลายอยู่แล้วคุณจะรอจนวันนั้นเหรอครับวันนั้นผมอาจจะไม่ไหวแล้วก็ได้ทำไมไม่ช่วยกันลุยในขณะที่ผมยังมีแรงนะครับทำไมไม่ช่วยกันลุยในขณะที่ผมยังไหวล่ะครับ บางครั้งออกแรงหน่อยครับ จะต้องให้ผมป้อนถึงปากทุกเรื่องเลยเหรอวะ ฉะนั้นพวกคุณก็ช่วยทำงานช่วยกันประชาสัมพันธ์พรรคผมถามพวกคุณหน่อยช่วยตอบเลยว่าคุณอยากเห็นประเทศอยู่แบบนี้หรือคุณอยากเห็นประเทศดีขึ้น ช่วยกันตอบเลยดิ คำถามง่ายๆ แต่การตอบแม่งยากเหลือเกิน เห็นไหมครับ แค่เรื่องง่ายๆแค่นี้พวกคุณยังรู้สึกว่าการตื่นตัวยังน้อยเลยแล้วคุณจะให้ผมสู้ให้ชนะได้ไงวะ ฮะเรื่องง่ายๆขนาดนี้ แค่การรวมพลังรวมแรงรวมใจเพื่ออะไรเพื่อเกิดการสร้างกระแส เพื่อจะหาระดมแนวร่วมเพิ่มเติมเนี่ย มันยังเป็นเรื่องที่ยากสำหรับหลายๆคนนะคือกูประเภทไทยเฉยไง กูเฉยแม่งอย่างเดียว มึงจะทำแล้วก็ทำให้กูเฉยอย่างเดียวดีกูดีด้วย เฮงซวยก็แล้วแต่ตัวใครตัวมันอย่างนี้เหรอวะ โอกาสแบบนี้ผมบอกเลยนะว่าแม่งจะ มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆวันนี้พรรคทุกพรรคในนี้ประเทศนี้มันมีเจ้าของหมด ผมกำลังจะทำให้พรรคที่มันไม่มีเจ้าของวันนี้เสียงผมจะดังอยู่ในพรรคกับการที่พวกคุณเข้ามาร่วมเยอะๆนี่ใครจะกล้าขวางผมผมจะเอาแบบนี้ ถ้าเสียงผมเบาในพรรค มีคนเกเรเข้ามาผมทำอะไรก็ไม่ได้นะ วันนี้ผมเปิดกว้างให้ทุกคนเข้ามาแต่ถ้าเข้ามาแล้วกวนส้นตีนกูจะไล่ออก ฉะนั้นผมต้องการพลังจากพวกคุณมาหนุนผมไง ผมต้องการเงินจากคุณเฮ้ยเนี่ยมาร์คเป็นคนหาเงินให้พรรคเนี่ย ฟังกูหน่อยวันนี้ทุกคนบริจาคเงินให้พรรคเพราะอะไรเพราะอยากสนับสนุนมาร์ค นี่คืออำนาจต่อรองผมในพรรคไง ใช่ไหมถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมจะมีพลังได้ไงอ่ะ นะ ผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาปากกระจายตรงกันไม่ดัดจริตให้ผมมานั่งอ้อนอ้อนคนผมทำไม่เป็นนะถ้าให้ด่าคนเป็น ถ้าอยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้นก็ต้องช่วยกันดีครับ คนดูเป็นร้อยคนพิมพ์เข้ามาประมาณหลักสิบเนี่ย ไอ้แค่ผมถามกันยังไม่กล้าตอบเลยมันเป็นอะไรพิมพ์มามันนิ้วมันจะกุดหรือไง แล้วกูอยากเห็นประเทศนี้ดีขึ้นไหมเนี่ยประเทศนี้มันจะดีขึ้นยังไงแค่เรื่องง่ายๆคนไทยยังไม่ร่วมมือกันเลย อยากให้ผมสู้อยากให้ผมสู้แต่ขอการสนับสนุน แม่งก่อนจะขยับได้กับไอ้เงินสามสิบบาทเนี่ยนะ คุณลองคิดดูถ้าเกิดวันนี้มีคนโอนเงินให้ผมคนละสามสิบบาท แสนคนนี่สามล้านแล้วนะมึง แต่กูเห็นไหมบางที เจออะไรคนป่วยคนพิการ โอ้โหคนโอนเงินกันเป็นล้านล้านภายในระยะเวลาไม่กี่นาที แต่นี่ผมกำลังจะต้องการทุนเพื่อจะมาแล้วมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ มันจะได้ไม่ต้องมีการมานั่งเรี่ยรายขอเงินไปช่วยคนพิการนี่กลับไม่มีคนสนับสนุนเว้ยชอบทำบุญกันแบบสั้นๆเหรอ ไม่ทำกันเรื่องที่มันเป็นอนาคตเหรอต้องการแค่แบบ สร้างภาพกันแค่ระยะเวลาสั้นพอหมดกระแสแล้วทุกคนก็ลืมเหรอ ต้องการแบบนั้นเหรอวะทำไมคนไทยแม่งโคตรดัดจริตเลยวะ เคสหมาป่วยแมวป่วยโอ้โหคนแม่งน้ำหูน้ำตาไหล โอนเงินไปช่วยหมาตัวเดียวโอนเงินกันไปเป็นแสน แต่นี่ผมกำลังจะ ระดมทุนเพื่อจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้แม่ง เลขบัญชีอยู่ไหนหาไม่เจอหาเพจพรรคไม่เจออะไรเงี้ย โอ้โหนี่กูกำลังจะ นำคนไปเปลี่ยนแปลงประเทศแต่ทำไมผู้คนคนไทยมันคุณภาพต่ำขนาดนี้วะ ไอ้เรื่องที่แบบโอ้เดี๋ยวจะรีสร้างภาพเนี่ยแม่ บางคนที่ไม่ยอมตกเทรนตกกระแสนะ ไอ้เรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยถ้ากูเป็นนะกูกูจบแล้วสามวันก็จบแล้ว นะ ไอ้เรื่องสวเนี่ยอาทิตย์หนึ่งจบแล้ว เรื่องบ้านจันทร์สองล่าเงียบไปแล้วใช่ไหมวันนี้ หลายเรื่องที่เป็นกระแสมา พอเงินเข้าปากก็เงียบกันหมดใช่ไหม วันนี้คนชั่วที่ว่ากูจะทำความดีไปทำไมทำดีแล้วไม่ได้ตังค์ ทำชั่วครั้งเดียวรวยตลอดชีวิต นั้นหลายคนจึงเลือกนะครับ เลือกการเกษียณแบบรวยๆไงใช่ไหมยอมรับสินบนก้อนโต ครั้งเดียวพอ แต่รับราชการมาตลอดชีวิตไม่เจริญรุ่งเรือง แต่รับสินบนครั้งเดียวแม่งรวยไปเลยเงี้ยเหรอเอาแบบนี้จริงๆของประเทศนี้ ดึงดาราดังไปดึงมันทำไมล่ะ มันได้ยินมันก็เดินเข้ามาดิมาช่วยกันดิ ก็บอกแล้ววันนี้เปิดกว้างทุกคนเข้ามาช่วยกันไง ไอ้ดาราบางคนมันก็สร้างภาพหาแดกแต่อยู่ช่องมันนั่นแหละแต่พอเป็นเรื่องที่ของประเทศชาติมันเคยสนใจที่ไหนอ่ะ ดาราบางคนกูจะคิดว่ามันฉลาดนะ วันนี้ผมอยากได้คนทำบ้านนี่แหละครับ ถ้าต้องไปเที่ยวเชิญคนดังคนอะไรมาเนี่ยมันก็ทำให้ระบบพรรคมันเสีย ใช่ไหม คนที่ไปเชิญมากับเขาเขาอาสาเข้ามานี่ความรู้สึกมันต่างกันเลยนะ วันนี้ผมเปิดหมดทุกอย่างแล้วว่านโยบายเราคืออะไรเนี่ยมันไม่มีจำเป็นต้องมีอีโก้อะไรเลยนะ มันไม่จำเป็นต้องไปต่อรองอะไรเลยนะ เออ วันนี้คุณเห็นไหมว่าคดีแม่งโกงทุจริตชัดๆเนี่ยคดีแม่งไม่ขยับ ไม่มีใครกล้าดำเนินการเลยรอก็ไม่รู้รอใครโยนกันไปโยนกันมาไม่มีใครกล้าตัดสินน่ะ เป็นตลกไหมประเทศนี้ ทำผิดเห็นเห็นแต่ไม่มีหน่วยงานไหนกล้าที่จะออกหน้า take action โยนกันมาโยนกันมาไม่รู้จะไปไหนโยนให้ศาลฎีกาอะไรนู่นไปนู่น ไปตัดสินศาลว่ากูจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ๆมึงก็มา ตอนนี้ขี้ไม่ออกเยี่ยไม่ออกสภาควรจะเป็นคนตัดสินเรื่องกฎหมายสภาจะไม่กล้าตัดสินเรื่องกฎหมายเลยต้องโยนให้ศาลอีก ความจริงศาลยังอยู่ภายใต้กฎหมายกฎหมายกฎหมายก็เกิดจากนักการเมืองเป็นคนกำหนดทิศทาง แต่นี้นักการเมืองไม่กล้าออกกฎหมาย สรุปจะทำอะไรวะเนี่ย เออ สภาก็ไม่กล้าออกกฎหมายไม่มีใครก็ตัดสินใจพวกโจรก็เลยเลิงล่าอยู่ตอนนี้ เอาช่วยกดเอาชนะ TikTok มาหน่อยดิกูจะดูที่มึงจะบล็อกกูได้นานขนาดไหน กระหน่ำไม่ถึงแสนไลค์เอา เริ่มปฏิบัติ ช่วยกันพิมพ์ช่วยคอมเมนต์ดูนี่ว่าอัลกอริทึมมึงอ่ะมันจะทานพลังของคลื่นมนุษย์ได้ไง วันนี้ไอ้อัลกอริทึมของ TikTok มันกำลังบล็อกผมอยู่ เมื่อกี้ผมเผลอชูป้ายโลโก้พรรคมันหาผมกำลังขายสินค้า เห็นไหม เอ ไอ บางครั้งมันก็มีลูกโง่นะมันไม่ใช่จะฉลาดทุกเรื่องนะ มันก็แค่ตั้งไว้เออถ้าเกิดมีการโชว์รูปภาพโชว์อะไรเนี่ยมันกำลังขายสินค้าอยู่หรือเปล่า วันนี้พรรคของเรายังต้องการแนวร่วมในการเปิดตัวแทนจังหวัดเพื่อทำหน้าที่ในการจัดประชุมส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง ทำไมนี่ก็มีคนสมัครเข้ามาอยู่แต่บางคนก็แม่งก็ไม่เคยคิดจะเรียนรู้อะไรเลยภาษาไทยก็อ่านง่ายๆก็ไม่อ่านก็ไม่เข้าใจ ต้องเสียเวลาพิมพ์อธิบายเรื่องง่ายๆจนจนผมโมโหเลย นี่กูกำลังจะทำภารกิจโคตรยิ่งใหญ่เลยครับแต่ทีมงานกูเรื่องง่ายๆฟังไม่เข้าใจเว้ย เหนื่อยนะวันนี้ หงุดหงิดนะเนี่ย ก็บอกโอเครอบนี้ ทำให้อีกครั้งเดียวพอแล้วนะ รอบหน้าไม่ต้องตามแล้ว เบื่อแล้วไอ้พวกปากดีทั้งหลายพี่มาต้องสู้นะผมจะลุยไปกับพี่เฮ้ยพวกแกกันอยู่เป็นป่านเนี้ยอย่าปากดีกับกูมากนะ พี่มาร์คอย่าเพิ่งเลิกนะพี่มาร์คต้องสู้นะพี่มาร์คผมมาเสียดายคนอย่างพี่มาร์คมาก นี่ไงกูมาลุยแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะขยับจะรอส้นตีนอะไรกันอยู่ เออ ตอนพอกูจะหยุดก็ไม่ยอมให้กูหยุด พอกูจะสู้ก็เสือกไม่มาสู้กับกู เห็นไหมเนี่ยไอ้สันดานไทยเนี่ยเมื่อไรจะเลิกประจบสอพลอ ไม่ต้องอวยกูมากหรอกกูอยากได้คนมาลุยกับกูไอ้พวกมาเลียซ้ายเลียขวาไปไกลตีนรำคาญ มันช่วยอะไรไม่ได้ วันนี้ต้องการคนลงมือ ไอ้คำพูดหวานหวานหูเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับ ชักชวนคนเข้ามา กูนั่งชวนคนเดียวกูไม่ไหว ฉะนั้นหลายๆคนวันนี้รู้แล้วเฮ้ยถ้าอยากจะร่วมกันก็ไปชักชวนคนเข้ามาสิ จะให้ผมเที่ยวไปชวนคนนั้นนี่มันได้เนี่ยแล้วผมชวนเข้ามาแล้วผมจะคุมเขาได้ยังไงล่ะครับ พวกคุณชวนกันเข้ามาแล้วเฮ้ยนโยบายของเขาเป็นแบบนี้นะ เราต้องเอานโยบายเป็นที่ตั้งนะ ใช่ไหมถ้าผมไม่ชวนก็เอ้ามึงชวนกูมาเองนะอ้าวเห็นไหม บางทีนะผมเคยชวนคนมามันดุไม่ได้มันบ่นไม่ได้ ชวนมันมาต้องตามใจมันเข้าใจไหมนี่คือเหตุผลทำไมผมไม่ชวนคน ถ้ามึงจะเข้ามาต้องพร้อมที่จะเสียสละแล้วพร้อมที่จะโดนกูด่าด้วยนะ พอไปชวนนะพูดหน่อยก็ไม่ได้ ทวงบุญคุณอีกเบื่อ พวกคุณเนี่ยต้องไปชวนคนเข้ามาไม่ใช่ผม เออนะงั้นคุณต้องชวนแล้วไม่ต้องมานั่งไอ้เรื่องราวเก่าๆก็ลืมไปบ้างเถอะกูเบื่อเต็มทนแล้วจะพูดทำไมเรื่องที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้อะ วันนี้มันมี เราต้องพูดถึงเรื่องวันนี้วันพรุ่งนี้ เรื่องอดีตเอาไว้สอนใจ แต่มึงจะล่ำลี้ล่ำไรพร่ำเพ้อพรรณนา ลือฝอยหาตะเข็บทำส้นตีนอะไรวะมันแก้อะไรไม่ได้มันเสียเวลา เอาเกมันรู้กันแล้วที่ผ่านมาเราเคยผิดพลาดอะไรก็จบก็ลืมมันไปแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ พูดแม่งแต่เรื่องเก่าๆกูรำคาญ อดีตมันจะแก้ได้ไงถามหน่อยเดียว มันมีอย่างเดียวคือทำวันนี้กับวันพรุ่งนี้เท่านั้นเอง มึงมานั่งพูดแต่เรื่องเก่าๆกูขี้เกียจฟังนะ กูขี้เกียจฟังนินทาคนนั้นนินทาคนนี้ไม่ต้องมานินทากูไม่เอาก็คือไม่เอาก็จบไม่ต้องไปพูดถึงมัน คนบางคนมันไม่มีราคามึงมาพูดกับกูสิบรอบกับพูดเรื่องคนคนเดิมเนี่ยนะเฮ้ย ล่ำลี้ล่ำไร